โอ้ย
เอาใหม่
เอาไป
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยขอดูแล้วค่ะฮ่าฮ่าดูน่ารักนะคะ เอ้าเมื่อ
เอา
เมื่อกี้ยังกิ้งก้างอยู่เลย มาหามาม่าแล้ว
ไอ้เออน้ำลายไหลเต็มเต็มโอ้ยน้ำมูกลายเต็มเพื่อเลยค่ะ ปิ้ว ลูกหมาเอ้ยเล่นน้ำลายเลยลูกเฮ้ เฮ้ เฮ้ แง่ เฮ้ เฮ้ เห็นจ้องมันอยู่ด้วยไอ้นี่ อ่ะปุ้ยปุ้ย อ่ะปุ้ย เฮ้ยเฮ้ เฮ้ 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 เฮ้ยยา เฮ้ย เฮ้
หืม
เฮ้ยมานี่ละ นี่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  เฮ้ เฮ้ยมาขึ้นมาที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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้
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 ดูทำน้ำลายอือน่าเกลียดมาก
บู น่าเกลียดเรียบลายลูกหมา ไม่ได้ลูกฝากก่อนเงียว
จ๊ะเอ๋
อ่ะปิ้ว
หืมอืม